สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิตาปันนา พยากรณ์อากาศตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพที่ถ่ายข้างต้นนะคะ เป็นภาพที่ถ่ายช่วงประมาณบ่ายโมงค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่ามีเมฆจำนวนมากนะคะ ที่เกาะกันเป็นแพ ซึ่งเมฆชนิดนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเมฆสเตโตคิวมูลัสค่ะ ช่วงเวลาที่ถ่ายนะคะ จะค่อนข้างมีอากาศเย็น มีลมพัดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีแสงแดดที่ค่อนข้างจัดเลยค่ะ พยากรณ์ได้ว่าจะไม่มีฝนตกนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thunchanok Promsuk พยากรณ์อากาศจากตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ จากภาพนะคะ ถ่ายเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 เวลา 15 นาฬิกา 14 นาที ที่อุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่ถ่ายภาพนะคะ ไม่มีแดดร้อนค่ะ มีลมพัดอ่อนๆ ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุมเป็นบริเวณกว้างค่ะ โดยเมฆที่ปกคลุมนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นหนา ส่วนมากจะมีสีเทาค่ะ เนื่องจากบังแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ลอดผ่านมา คาดว่าเมฆชนิดนี้เป็นเมฆอัลโตรสตราตัสค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในรูปภาพยังสังเกตเห็นได้ว่ามีเมฆที่มีลักษณะคล้ายก้อนสำลี ยอดกลมมนคล้ายกะหล่ำดอก คาดว่าจะเป็นเมฆคิวมูลัสคอนเจสตัสค่ะ ซึ่งเป็นเมฆฝนที่พัฒนามาจากเมฆคิวมูลัสเมดิโอคริสค่ะ และอาจพัฒนาต่อไปเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสแคลลัสค่ะ คาดว่าอาจเกิดฝนตกหนัก มีฟ้าร้องฟ้าผ่า และเกิดลูกเห็บตก เพราะมีเมฆฝนหนามาก และปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่ปลอดโปร่ง อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฉลิมขวัญ ศรีโคตเพชรค่ะ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศที่ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ภาพนี้นะคะ ถ่ายเมื่อวันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ ถ่ายเมื่อเวลา 13 นาฬิกา 59 นาที ลักษณะอากาศที่เห็นนะคะ มีแดดร้อนค่ะ มีลมพัดอ่อนๆ มีเมฆปกคลุมหนาแน่นค่ะ และมีอากาศครึ้ม มีอุณหภูมิสูงถึง 32 องศาเซลเซียส แต่คาดว่าจะเกิดฝนตก เพราะมีเมฆฝนหนาปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพยาพรจางวังคง พยากรณ์อากาศจากตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 เวลา 12:52 น.ขณะถ่ายภาพ มีแสงแดด มีความร้อน เมฆบนท้องฟ้ามีก้อนปุยทั่วท้องฟ้าค่ะ บนท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆสีขาว สภาพอากาศมีความร้อนและมีลมพัดผ่านบางเวลาค่ะ ไม่มีการเกิดฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงเวลาเย็นจะมีลมพัดผ่านเป็นบางเวลาทำให้อากาศเย็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัญชยามาลีพงศ์นะคะ จากภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นภาพที่ถ่ายได้ในวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ภาพที่ถ่ายได้มานะคะ เป็นภาพที่ถ่ายหลังจากฝนตกประมาณ 1 ชั่วโมงในเวลา 12:50 น.ค่ะ ที่ชุมชนสีชุม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ท้องฟ้าที่ถ่ายมาได้นะคะ ท้องฟ้าก็จะมีความสดใส ปลอดโปร่ง แล้วก็มีเมฆเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะ แล้วก็ในภาพนี้นะคะก็คือจะมีนะคะเมฆนะคะบังพระอาทิตย์นะคะ เล็กน้อย แต่ก็ยังมีแดดส่องถึงอยู่ค่ะ
ภาพนี้ถ่ายณตำบลทุ่งหลวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ณ วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 เวลา 14:33 น.ท้องฟ้าปลอดโปร่งประกอบด้วยเมฆสีลับเล็กน้อย มีความชื้นอยู่ที่ 24% อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส คาดว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งทั้งวันและไม่มีฝนค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ ปิยสันพยากรณ์อากาศจากบ้านวังหม้อตำบลกระตะเภาอำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก จากภาพนะคะ ถ่ายเมื่อวันที่ 23 กันยายน พศ 2564
ท้องฟ้ามีเมฆจำนวนมากเกาะกลุ่มกันอยู่ เรียกว่าเมฆคิวมูลัส มีลักษณะปุกปุย มีความหนาที่สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ แสดงว่ามีอากาศดี ประกอบกับท้องฟ้าที่มีสีเข้ม
รายงานสภาพอากาศจากอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ถ่ายเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2561 เวลาเที่ยงครึ่ง จากภาพนะคะ ท้องฟ้าจะมีความปลอดโปร่ง และมีสีเข้ม มีเมฆซีรัส ซึ่งมีลักษณะเป็นปุยสีขาว มีลายเส้นหรือเป็นเส้นคล้ายขนนก และมีเมฆคิวมูลัสเล็กน้อย มีลักษณะเป็นก้อนเดี่ยว ก่อตัวในแนวตั้ง คาดว่าจะไม่มีฝนเพราะว่าไม่มีเมฆฝนเกิดขึ้น และมีความชื้นในอากาศต่ำ ไม่มีฝุ่นละอองในอากาศ มีแสงแดดจ้า เมฆเคลื่อนที่เร็วเพราะมีลมพัดตลอดทั้งวัน